สวัสดีครับ พี่โอนิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพหรือ okfanclub.com ครับ คลิปนี้พี่โอบันทึกวันพฤหัสบดีที่ 13 ตุลาคม 2565 ซึ่งเป็นวันที่มีหนังเข้าใหม่ด้วยกันทั้งหมด 8 เรื่องวันพรุ่งนี้อีกเรื่อง รวมแล้วสัปดาห์นี้เข้าทั้งหมด 9 เรื่องเช่นเดียวกับอีก 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ หนังแน่นไปหมดแต่ว่าสัปดาห์นี้มีหนังแรงแทบจะทุกเรื่องเช่นเดียวกับสัปดาห์ที่แล้วดูกันไม่ทันเลย และคลิปนี้พี่โอจะขอคุยถึงหนังแรงอันดับหนึ่งประจำสัปดาห์ นั่นก็คือหนังไทยเรื่องแอนครับ ชื่อเรื่องชื่อแอนเฉยๆ ชื่อภาษาอังกฤษ ชื่อยาวกว่านั้นภาษาอังกฤษชื่อ Faces of Anne และซึ่งในหนังแล้วก็มีดาราที่มีชื่อ เกือบ 10 หรือเกิน 10 เกิน 10 แอน แล้วก็ดาราสมทบที่แสดงเป็นแอนเล็กแอนน้อยอีกมากมายนะครับ เรื่องนี้พี่โออยากจะบอกทุกคนว่าอาจจะต้องพูดวนไปวนมานิดนึง เพราะว่าเป็นหนังที่ไม่สามารถสปอยได้ แต่การที่ได้ฟังคำอธิบายเป็นรีวิวที่ไม่สปอยหรือสปอยก็แล้วแต่เนี่ย ต่อให้ฟังรีวิวแบบไม่สปอยพี่โอว่าก็น่าจะจับจุดเล็กๆน้อยๆที่ คนที่เอามาพูดอย่างพี่โอหรือคนอื่นๆเนี่ยก็ เอามาปะติดปะต่อกัน แล้วน่าจะพอที่จะเดาเรื่องได้นะครับ แต่ถึงจะเดาเรื่องได้ยังไงพี่โอก็ว่ามันก็ต้องมีถูกบ้างผิดบ้าง แล้วเราก็จะรู้สึกสนุกไปกับมันว่าสิ่งที่เราคิดนั้นเป็นไปอย่างที่เราคิดหรือเปล่า พี่โอ ทำคลิปนี้ถึงแม้จะทำวันแรกที่หนังฉาย แต่เนื่องจากว่าหนังเรื่องนี้มีรอบสื่อมวลชนรอบพิเศษไปแล้ว แล้วเพื่อนในเฟซพี่โอเนี่ยไม่ว่าจะใน YouTube TikTok มีคนรู้จักที่เป็นสื่อมวลชนนักวิจารณ์อินฟลูเอนเซอร์เยอะมาก แล้วพี่โอก็ไม่ได้ห้ามไม่ให้ฟีดเด้งของพวกเขาเหล่านั้นนะครับ มันก็จะมีเด้งขึ้นมาตั้งแต่วันจันทร์แล้วว่าสรุปว่าอย่างนั้นสรุปว่าอย่างนี้ ซึ่งโดยมากแล้วพี่โอก็จะสรุปให้ฟังได้ว่าทุกคนที่เป็นคนรู้จักของพี่โอเนี่ยเขาดูเรื่องแอนแล้วเขาบอกว่าดีมาก มีหลายคนให้10เต็ม หลายคนบอกว่าเป็นหนังสยองขวัญที่ดีที่สุดตั้งแต่เคยดูมา บางคนก็บอกว่าเป็นหนังไทยที่ดีที่สุดของปีนี้ หลายๆเสียงหลายๆกระแสเนี่ยมันเข้าหัวจนกระทั่งเราเองก็ ตั้งความหวังไว้สูงมากนะครับ และในเมื่อการตั้งความหวังสูงมากเนี่ยเราก็จะก่อกำแพง ซึ่ง มันอาจจะเป็นสิ่งไม่ดีทำให้ ความเที่ยงธรรมความบริสุทธิ์ยุติธรรมของเราอาจจะสั่นคลอนได้ บางทีเราอาจจะโอนอ่อนตามกระแสของคนที่เราเชื่อถือ หรือเอาอาจจะขัดแย้งกับคนที่เราไม่ค่อยเชื่อถือก็ได้ แต่ก่อนที่จะมาดูแอนวันนี้พี่โอล้างความคิดทั้งหมดไปเรียบร้อย ลืมทำเป็นลืมสิ่งที่ใครเขาพูดกันมาว่าดีขนาดไหน ค้นหาตัวตนลึกซึ้งขนาดไหนนะครับ ก็ หลังจากที่ได้ดูแล้ว วันนี้มาเลือกดูเป็นเรื่องแรกเลยนะครับ แอนฉายที่โรง GLS นี่พี่โอก็ไม่กล้าที่จะหันหน้าไปทางโรงเพราะว่าคนดูแอนเยอะมาก เยอะจริงๆครับ แล้วก็ตอนนี้หมดรอบที่ 2 แล้วพี่โอดูติดกัน 2 เรื่องแล้วถึงได้มาทำคลิปนะครับ คือเรื่องแอนกับเรื่องฮาโลวีนอ่ะคนโล่งละหันไปดูนิดนึงนะ นี่คือโรง GLS นะครับที่พี่โอดูมาในรอบแรก รอบแรกคนดูก็เป็นร้อยครับ ก็ทุกคนสนุกกับแอนทั้งหมด จะมาพูดทีละประเด็นที่จะไม่สปอยคือในเรื่องเนื้อเรื่องเนี่ยเนื้อเรื่องพูดได้เฉพาะเท่าที่ในตัวอย่างเท่านั้น เพราะว่านอกเหนือจากตัวอย่างแล้วพูดเกินไปมันจะกลายเป็นสปอยไปทันที แล้วจะทำให้คุณผู้ชมปะติดปะต่อเรื่องถูกอาจจะ สูญเสียอรรถรสนะครับ ในเรื่องในตัวอย่างทุกคนบอกว่าชื่อแอน แล้วก็มีคำพูดว่าฉันเคยเป็นเธอมาก่อนแล้ว แสดงว่าแอนนี้อาจจะมาเป็นแอนนี้หรืออย่างไรอันนี้ต้องไปปะติดปะต่อ เอาเองนะครับ แล้วก็ ให้คิดดูว่าคนเราจะมีหลายหน้าได้ยังไงกัน นะแล้วก็ทุกคนในนี้ชื่อแอนทั้งหมด หรือแอนทั้งหมดเนี่ยอันนี้เราตีความจากตัวอย่างเอง ว่าแอนทั้งหมดนี้เป็นคนคนเดียวกัน หรือว่าคนทุกคนชื่อแอน สิ่งที่เป็นไปได้ หลายๆคนคิดว่าเรื่องนี้เป็นโลกจริงหรือเปล่า โลกของแอนที่เห็นในตัวอย่างเนี้ยมันเป็นโลกจริงหรือโลกในจินตนาการ หรือโลกอื่นที่ไม่ใช่โลกของเรา หรือเกี่ยวข้องกับสภาวะทางจิตใจ เพราะว่าแอนกำลังได้รับการรักษาจากจิตแพทย์นะครับ พี่โอต่อไปนี้ก็คงจะต้อง สปอยไปที่เรื่องอื่น ซึ่งพี่โอไม่อยากจะสปอยแอน แต่ถ้าใครที่ฟังพี่โอแล้วพอจะคล้อยตามได้ หรือว่ามีประสบการณ์เดียวกับพี่โอเนี่ยอาจจะปะติดปะต่อได้เองนะครับ ซึ่งถ้าไม่อยากฟังสปอยพี่โอบอกแล้วว่าเรื่องนี้ควรดูโดยไม่ได้รับการสปอยนะครับ ที่จริงไม่อยากให้ดูคลิปก่อนที่จะไปดูสปอย <laughs> ก่อนที่จะไปดูหนังจริงๆ ให้ดูหนังจริงๆ แล้วค่อยเอามาคุยกันจะดีกว่านะครับ ก็ แต่ส่วนใหญ่ถ้าใครที่ไม่อยากจะดูหนังเรื่องนี้อยู่แล้วเนี่ยก็ อยากจะทำอะไรก็ทำแต่พี่โอแนะนำว่าใครที่ชอบหนังต้องคิดมาก ใครที่ชอบหนัง ที่มีรูปแบบการนำเสนอที่แปลกใหม่ พี่โอว่าเหมาะที่จะดูเรื่องแอนเป็นที่สุด ก่อนที่พี่โอจะพูดถึงสิ่งที่อาจจะสปอยได้เนี่ยพี่โออยากจะแนะนำให้ไปดูแล้วก็อยากจะย้ำคำว่านี่คือหนังไทยที่พี่โอประทับใจที่สุดของปีนี้ ครับหนังมีความซับซ้อน มีสิ่งที่เขาต้องการถ่ายทอดอธิบายได้อย่างเป็นระบบระเบียบ ถึงแม้ว่าความซับซ้อนนั้นจะยุ่งยากมากขนาดไหนแต่คุณคงเดชผู้สร้างผู้กำกับเนี่ยเขาสามารถอธิบายให้เราเข้าใจได้ค่อนข้างแจ่มแจ้งชัดเจนที่สุดว่าสรุปแล้วแอนในที่นี้คือใครกัน แอนในที่นี้ทำไมหลายๆคนในนี้ถึงชื่อว่าแอนนะครับ เป็นสิ่งที่พี่โอประทับใจมากถึงขั้นว่า ไม่ให้10เต็มไม่ได้นี่พี่โอคิดว่า ไม่รู้เหมือนกันนะว่าสิ่งที่พี่โอพูดเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากกระแสที่คนดูคนอื่นๆได้ดูตั้งแต่รอบสื่อหรือคำวิจารณ์ก่อนหน้านี้หรือเปล่าแต่พี่โอพยายามล้างความคิดนั้นไปหมดแล้วคือทุกคนบอกว่าดีขนาดไหนพี่โอก็ล้างว่าไม่อยากฟังไม่อยากรู้ไม่อยากเห็นแต่เมื่อได้มาพิสูจน์ด้วยตัวเอง ไม่มี ผู้กำกับ หนังและหนังเรื่องไหนที่เป็นหนังไทยในปีนี้รวมทั้งหนังสยองขวัญต่างประเทศด้วยนะครับ อธิบายได้อย่างชัดเจนและมีแนวคิดที่ คมเฉียบคมขนาดนี้อีกเลย พี่โอไม่สามารถที่จะ หักคะแนนตรงไหนได้เลยนะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะมีอะไรที่พี่โอไม่รู้ไม่เข้าใจแต่น้อยน้อยมากเรื่องนี้ดูแล้วใครที่ดูหนังบ่อยๆดูหนัง อย่างช่ำชองดูหนังสยองขวัญดูหนังไซไฟอันนี้เริ่ม spoil แล้วดูหนังไซไฟดูหนังระทึกขวัญ รับรองว่า น่าจะให้10เต็มเช่นเดียวกับพี่โอนะครับสนุกที่สุดอ้าว ประเด็นต่อไปอันนี้พูดถึงคะแนนของตัวเองแล้ว ประทับอะไรจากเรื่องนี้ประทับใจเนื้อเรื่องประทับใจผู้กำกับประทับใจการเล่าเรื่องประทับใจ สิ่งที่นำเสนอประทับใจแนวคิด ส่วนนักแสดงประทับใจนักแสดงทุกคนที่แสดงเป็นแอนนะครับไม่ว่าจะแอนไหนก็แล้วแต่จะแอนธรรมดาหรือแอนมีอะไรต่อท้ายหรืออะไรใครต่างๆที่เกี่ยวข้องกับแอนพี่โอประทับใจทั้งหมดครับ และสิ่งที่พี่โอชอบอีก2อย่างจากหนังเรื่องนี้ก็คือเพลงประกอบดนตรีประกอบเนี่ย เร้าใจกระหึ่ม ดูแล้ว จิตใจมันบิ้วอะครับมันบิ้วอารมณ์และเพลงประกอบที่เอาเป็นไปไม่ได้ของพี่ต้อยมาคิดถึงพี่ต้อยเศรษฐามากอันนี้ก็ spoil นะ นึกไปถึงหนังสยองขวัญบางเรื่องที่เวลาจะมีเหตุการณ์ฆ่ากันเวลาจะมีอะไรเนี่ยไม่รู้ว่าเริ่มต้นที่หนังญี่ปุ่นหรือหนังฝรั่ง มันจะเปิดเพลงเดียวกันลักษณะเหมือนแผ่นเสียงยายืด ซ้ำไปซ้ำมาตลอดในเวลาที่จะถึงฉากที่จะน่ากลัวเหล่านั้นนะครับเรื่องนี้ก็เอาเพลงของพี่ต้อยมาใช้ อย่างก่อนหน้านี้ เพลงโกโกวาของ Squid Game ก็เหมือนกันเนอะ แต่พี่โอไม่ได้ตามซีรีส์ Squid Game นะครับไม่รู้ว่ามีเพลงอื่นอีกหรือเปล่าแต่เคยดูจากหนังยาวนี่แหละว่าถึงเวลาฆาตกรจะออกถึงเวลาจะฆ่ากันเนี่ยจะมีเพลงเหมือนแผ่นเสียงยืดๆประมาณนี้ และเป็นเพลงซ้ำเดิมตลอด อันนี้เป็นสิ่งที่พี่โอชอบ คือจะว่าก๊อปก็ไม่เชิงนะเหมือนและได้แรงบันดาลใจมากกว่าอีกเรื่องนึงที่พี่โออยากให้ดูนะครับหลังจากที่ดูเรื่องแอนเสร็จแล้วเนี่ยพี่โอเคยทำคลิปเรื่อง Identity ตัวตนที่มีหลายตัวตนนำแสดงโดย จอห์นคูแซก และคนอื่นๆอีกมากมาย พี่โอชอบหนังเรื่องนั้นเป็นหนังในดวงใจของพี่โอเพราะว่าตัวละครทุกตัวในนั้นเนี่ยเกิดวันที่ 10 พฤษภาคมเช่นเดียวกับพี่โอพี่โอก็เลยรู้สึกตัวเหมือนเป็นตัวละครหนึ่งในนั้นด้วย นั่นก็คือ จะ ไม่เอาถ้าพี่โอ spoil เรื่องนี้ก็เท่ากับ spoil เรื่องแอนด้วยเอาเป็นว่าไปดูดีกว่านะครับดูเรื่องแอนแล้วก็ดูเรื่อง Identity ด้วยครับหรือถ้าอยากฟัง spoil ก็ไปเจอคลิปพี่โอที่คุยถึงเรื่อง Identity ได้ครับก็ไม่อยากพูดอะไรมากละถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับถ้ามีคำพูดไม่ดีบูลลี่ดูหมิ่นเกลียดชังก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเช่นกันพบกันในคลิปอื่นๆและ สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ทำให้ช่องนี้มียอดติดตามถึงขณะนี้ 3,000 คนเรียบร้อยแล้วนะครับและคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ทำขึ้นหลังจากที่มีผู้ติดตามเกิน 3,000 ขอบคุณครับสวัสดีครับ